สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพา ขุดอะไรนะวันนี้ขุดอะไรกันเนี่ย
ขุดปูค่ะ
ขุดปูครับ เจออะไรก็ขุดนะ เจอรูอะไรก็ขุด นี่ครับ
แต่มันเดียวเหรอ ใช่ เจออะไรไหม
เจออะไรไหมเอ่ย
โอ้โห เจอทองคำก้อนเบ้อเร่อเลย เจอหินแล้ว โอ้โห แต่อันนี้รูมันไปเรื่อยๆอ่ะหนูเอา เอาเอาลึกๆก่อนต้องใช้เสียม จอบมันไม่ได้หรอก ไม่รู้ปูหรือกบแหละแถวๆนี้มัน
นี่นี่นี่มันมีรูเยอะๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ
ถ้ารูกบมันจะเป็นแบนๆหน่อย จ้ะ
เอารีบขุดอย่าหยุดดิ
เหนื่อยนะไม่ใช่
อย่าอู้เร็วๆ
เหนื่อยนะไม่ง่ายนะขุดปูอ่ะ
<laughs>
เนี่ยโอ้โหมันทำไมอยู่ลึกจังอ่ะ ต้นหอม
อยู่ลึกเพราะน้ำมันแห้งไง
ต้นหอมเลยนะต้นหอม เฮ้ยเอาไอ้ตีตีเอานี่มาปักไม้ขนาดนั้น ปักเศษไม้เล็กๆมา ลึกลึกมากบอกตรงเลยโอ้ยจนเมื่อยอ่ะเอา ขุดจนมือพองอ่ะ ไม่ธรรมดานะ
นี่นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ
เห็นไหมแรงแรงมีหน่อยเว้ย มัน เอา
<laughs>
เปลี่ยนมือ
โอ้
โอ้รูเยอะจัง เราไปหา เศษไก่มาล่อมัน อุ้ยไม่ไม่ต้องใส่ ใหม่ไม่ใช่ว่าใหม่ๆก็จะกบอ่ะ ปากปากมันจะเข้าแบนๆใช่ไหม เออเอามา เนี่ย เอาทำให้เขา เหรอ
มาเถอะออกมาเถอะ
ทำไมมันแข็งอ่ะ ต้องทำ
เขาทำคือแล้วมึงอ่ะทำท่ามาโอ้โหให้กูพากันมาขุด ไอ้เหี้ย
กบเป็น กบมันต้องรูเป็นแบน
นี่ป่ะรูกบ ไม่ใช่ รอยตีนวัวก็ว่ารู เอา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 มึง หมาน้อย
นี่มันซอกซอยเป็นผม มันไม่มีรูปู
แต่ไม่มีไว้กวนพวกที่มาขุดเอง ถ้าพี่ว่าขุดขายก็อย่าไปสอนอาจารย์นะ
เออ
<laughs>
หากินยากจะตาย
อืมตอบก็ดินเหนียวตรงนี้
อันนี้มันแบบรูเหมือนรูอะไรทั่วไปรูปูหรือเปล่าเนี่ย
ตอนที่มาที่กินข้าว
ไปเถอะไปหาไปหาบ่อแห้งๆไปหางมหอยกันดีกว่าปะ เฮ้ยมันมีน้ำด้วยเหรอตี มีไหม
มันไม่มี
แฉะๆใช่ไหม
มันคือมันเพิ่งจะแห้งไงมันต้องขุดง่ายเนี่ย ถ้าไปเจอก็แก๊ก
เออมึงทำขุดไปอย่างนั้นตัวมันก็สับขาดแล้วนะ
อืม
มันไม่ให้เจอง่ายๆหรอกนะ โอ้โหมาดูรูมันที่เนี่ยลึกจะตาย
ไปหา
ไม่มีน้ำด้วย
หางมหอยใครจะลงก่อน
ถ้าพอถ้าพอลงไปไม่ได้หอยหรอกได้ปิง
ว่ะ
ไอ้งมเป็นมันต้องลงไปกล้าเล่นน้ำ
ไม่มีหรอกไปเหอะทำท่าคือกันเหลือเกิน เอาเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆเดี๋ยวจะอัดคลิป อ่า
โอ้ไม่มีหรอก
ฮะอันนี้ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันแล้วเดี๋ยวไปดูหอยดิ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาเก็บผักกันนะครับ อุ้ย เออ เออ เออเฮ้ยมันหักเอาจริง <laughs> สวยมากเลย
สวยมากค่ะ
เออต้นละพัน <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นแปลงผักเล็กๆนะครับ ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ อันอันนี้ต้นอะไรเนี่ยพลอยอันนี้ต้นอะไร
คะน้าจ้ะ
คะน้าใช่ไหมครับอันนี้แหละครับไอ้ต้นเนี่ยนี่นี่นะ
ผักกาดผักกาดอะไรนะพี่โอ
เอ๊ะคณะกวางตุ้งผักกาดหินเหรอ
อันนี้
กันหิน
มีผักกาดดอกผักกาดผักกาดขาว
เออมะเขือพวง ลองทำท่าเก็บดิ
มีไหมลูกไปตามเสนพริกกะปิโอ้ผักกาดขาวผักกาดขาวแก้ว
อืม
ผักกาดขาวไม่ใช่ผักกาดหิน
ดูดิเห็นไหมผักถ้าสังเกตถ้าไอเนี้ยถ้าไม่มียาฆ่าแมลงอ่ะมันจะมีรอยแมลงกัด อ่าแต่ที่ตลาดนี่เขียวสดงดงามเลยนะไม่มีอันนี้นะ
อืม
อันนี้จะเป็นผักแบบ
นี่ผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษก็แบบชาวบ้านคุณลุงเขาปลูกไว้นะครับ นี่นะฮะคุณลุงแกปลูกไว้คุณลุงที่นั่งเปอยู่นะครับผม นะอันนี้ผมก็มา ดูมาศึกษานะครับของคุณลุงแกว่าแกปลูกยังไงจะได้เป็นแนวทาง อ่าเป็นแนวทางจะได้ ไปปลูก
ฟักทอง
นะครับอันนี้อะไรครับต้นฟักทอง
ฟักทอง
นะครับ <coughs> เมื่อกี้เราก็ไปไปขุดปูขุดปลาขุดอะไรกันไม่รู้นะครับไม่ได้อะไรเลย <laughs> อันนี้ก็พามาดูแปลงผักนะครับอันนี้จะเป็น ผักกวางตุ้งนะครับถ้าถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นเหมือนมีแมลงกัดนะครับ นะเป็นแมลงกัดแล้วก็ เนี่ยในใบนะครับอันนี้จะไม่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงถ้าสังเกตดีๆนะครับเขี่ยมาแมลงบินเต็มเลยนะครับเนี่ยนะ นี่นะผมใช้ไม้เขี่ยแล้วแมลงบินเต็มเลยนะครับผม ก็จะมีแมลงที่เข้ามาชุกชุมนะครับ
ไปไหมไปไหม ไปไหมไปเร็ว
นะ
ไป
<coughs> อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับ
ไป
ถั่วฝักยาว นะอันนี้แกก็ปลูกไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับผมตรงนู้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ <coughs> อันนี้เหมือนกับว่าแกพรวนดินใหม่นะครับ นะ เยอะเลยนะครับผมนะก็เป็นแปลงผักเล็กๆนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ตรงนี้นะครับ อันนี้สุนัขก็เข้ามาวุ่นวายนะ <laughs> จะมาเหยียบแปลงผักเอ่อของคุณลุงแกนะ นะครับ <coughs> ก็มาดูของแกไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเอ่อเป็นแบบปลูกแบบง่ายๆนะครับผมไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับ ถั่วถั่วเป็นไงบ้างดกนะ
กลัว
โอ้โหอันนี้ถั่วฝักยาวใช่ไหม
ถั่วฝักยาว
อ่า พอปลูกฝักยาวมันต้องหาที่ให้มันเลื้อยไง
ว้า ว้า
นี่ไงนี่เก็บได้แล้วมั้ง
อืม
มีแห้งเด็ดออกให้แกหน่อย
ไม่ไม่
เอาไปปลูกได้เมล็ดอ่ะ
เขาจะไปซื้อ
เอาล็อก
เออ เอาไปปลูกได้ปลูกได้
โอเค
อันนู้นอะไรถั่วพูเหรอ
ไม่ยานางเหรอไม่ใช่
อันนี้ถั่วพูดิพลอยเนี่ย
ใช่ถั่วพู
เนี่ยเมล็ดเมล็ดไอ้แห้งๆเนี่ยเอาไปปลูกได้เนี่ย นี่นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนครับ นี่ครับ
หนีลงไป
โอ้นี่สองอัน
ลงไปเลยเร็วๆเลยลง
โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาดูต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับ
ดูการเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้พี่แตมครับ พี่แตมบอกหน่อไม้นี่นะครับผม <laughs> พี่แตม
ใคร
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะครับหน่อไม้นะฮะอันนี้จะออกทุกฤดูกาลเลยครับ ไปเอาจอบเอาเสียมมาขุด
ต้นไม่ปลูก เนี่ยแกลุงให้ทั้งเง่าเลยอ่ะเอาไหม
ครับ
ให้ทั้งเง่านะถ้าต้นเดียวไม่ให้ ทั้งเง่าเอ้ยทั้งกอได้อ่ะ
<laughs> ไปขุดขุดยังไงเนาะพี่ <laughs> ครับ
เต็มเลยอ่ะมันออกนี่เต็มเลยเนาะ
ลุงลุงเขาบอกว่าเอาไปทั้งไอ้นี้เลยอ่ะทั้งกอเลยอ่ะ
ปลูกได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยไอ้ลูกลูกที่แก่
อันนี้อะไรเนี่ย
ลองไปปลูกดูอันนี้ขึ้นง่าย
ง่ายใช่ไหม
แกดูเม็ดมันจะเม็ดเท่าเม็ดถั่วลิสงอ่ะ
อันนี้คืออะไร เองก็รีวิวบ้างดิโอ้โห
อันนี้คือ ถั่วพู
ถั่วพู
อู้นี่ไงดูเมล็ดมันสิ
ใช่อันนั้นแหละ
นี่นะครับเขาเอานี้ไปปลูกใช่ไหมพี่ ครับ
เอาไปสักฝักหนึ่ง
เอาไปเยอะ
เราต้องแช่น้ำก่อน
ให้ ผมก็เกรงใจลุงด้วยเอาถุงมาใส่ดิ
ทำเหมือน
<laughs>
อ่ะได้ผักต้นหนึ่ง
ไอเราเออได้ผักต้นหนึ่ง
ให้ ถือไว้พี่จะเอาเมล็ด
ผักต้นใหญ่ของเราซะบางอย่างงามซะด้วย
<laughs> อันนี้เป็นเมล็ดถั่วพู
ก็บอก ก็บอกกันต้าหักซิหักซิ
ต้องต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหมครับเอาไปปลูกอ่า
โอ้นี่ก็ได้หลายต้นแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยต้น
ลุงคนเสื้อแดงไปขโมยเด็ดมะเขือลุงอ่ะ นู่นอ่ะ โอ้โหผมเผลอแป๊บเดียวไปนั่งเก็บเอาเก็บเอาก้มเอาก้มเอาเลยเนี่ย <laughs>
แค่นี้แหละ เล็มเล็มเอาไปต่อ
ไม่เปลี่ยนป่ะ
สี่ ปากใจหรือปากเล็กธรรมชาติ
อ่า
มาก็จะ
นู่นอันนั้น
ฝักฝักหนึ่งนี้มีเม็ดเยอะไหม ครับลองเปิดดูนี่
เยอะมาก
เอาเอาอะไรมาใส่บ้างเนี่ย
น่าจะว่าจะ อุ้ยมัน ได้เยอะอยู่นะ
อ๋อนี่น่าจะประมาณสิบสิบเม็ดนะ
นี่จ้ะ
สิบกว่ากว่านิดนิด ก็ประมาณนี้นะครับ ของแกก็จะเป็นแบบเออเขาเรียกว่าปลูกเป็นหลักใช่ไหมให้มันเลื้อย
เต็มเลย
เออ เมล็ดใหญ่มาก
อันนี้น้องชื่อซองดูฮีนะครับมาจากเกาหลีนะครับ
แต่ละชื่อ
แล้วนะสิ ดูสิ อันอันนั้นแกมีมันด้วยปลูกมัน
นี่ข้างล่างอันนี้ อันนี้ไม่รู้แตงกวาหรืออะไรเต็ม
เหรอ อุ้ยหก
เออเรารับถือครับ งานหลัก เขาเหมา จะเป็นหมื่น
ครับถ้ารดน้ำพรวนดินหน่อยก็น่าจะงอกงามกว่านี้นะครับ